What the fuck is this?
New World S S nine Season of the Banner ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีซั่นที่ เก้า อัปเดตใหม่มีอะไรกันบ้างมาดูกัน โหมดใหม่ Capture the Flag หรือ ซี ที เอฟ เปิดให้เล่นแล้วผ่านเมนู Activities มี สอง แผนที่ Frozen Pass และ Forbidden City Outpost ปิดชั่วคราวตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ไปจนถึง แปด สิงหาคม เพื่อให้ ซี ที เอฟ เข้าถึงคิวได้เร็วขึ้น อ๋อและตอนนี้ยังไม่มีscoreboard แบบสมบูรณ์นะรอไปก่อน แผนที่สาม versus สาม Arena แบบใหม่ Warden Court ปรับเวลาให้เร็วขึ้นเพื่อสร้างความตื่นเต้นมากขึ้น Free All Zone คาสลาสคีอัปเดต เพิ่มกลไกใหม่ คำสาปโจรสลัด Scallywag Curse เงื่อนไขคืออยู่ใกล้ผู้เล่นนานๆ จะสะสมคำสาป ยิ่งสะสมมากยิ่งโดนลด damage และรับ damage มากเพิ่มขึ้นจากผู้เล่นคนอื่น การห่างจากผู้เล่นสังหารหรือตายคำสาปจะหายไป ปรับรางวัลใหม่ เปิดหีบไวขึ้นและให้ Doubloons มากขึ้นสูงสุด สอง เท่า เพิ่ม gear score ของไอเทมจากร้าน Doubloon Shop Artifact ใหม่ สาม ชิ้น Hammer of Yi ค้อน damage plus บวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ดี เอ็ม จี Crescent Wave ดาบใหญ่ ยิง wave ระยะไกลเมื่อเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และใช้ ยี่สิบ mana Plague Herald หมวก แพร่ Disease เมื่อสะสมถึง สิบ stack จะปล่อยควันลอยลดการฟื้นฟูศัตรู อัปเดต Artifact เก่า Vengeance เพิ่ม heal เมื่อเป้าหมายไม่มี Heal Over Time Greed Wizard Heart ชาร์จเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้า mana มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Crit Backstab Headshot บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Crit ดี เอ็ม จี เพิ่ม Weaken Impale R Crit Chance Trustner เพิ่ม Life Steal เมื่อศัตรูโดน Root Stun Season A Event Mellifere กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมเล่นมินิเกมดนตรี ตกปลา และกลางวันเทศกาลและมีเพลง ไอเทมใหม่เพิ่มเข้ามาอย่าลืมไปเล่นกันนะ กิจกรรม World Boss Admiral Black Power จาก Barnacle and Black Powder วันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคม Empress Joe จาก Dynasty วันที่ เก้าถึงสิบห้า กันยายน และ Mammoth Mhonteram วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม ตุลาคม โหมดใหม่โอเพียแผนที่ที่ สาม จะเปิดให้preview ภายหลังฤดูกาล Buff และ Nerf Nerf ลดค่าผลของ Haste จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Buff ปรับ Flail ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หากไม่ถือ Life Staff หรือไม่ใส่เกราะหนักได้รับ heal เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์หากไม่ถือโล่เพิ่ม base ดี เอ็ม จี บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Economy เพิ่มการ drop ของ Gorgonite Schematic และ Perk Item ทั้งหมดนี้เป็นเพียงสรุปสั้นๆ เท่านั้นขอบคุณที่รับชมและ see you.